ชีวิตคนใครก็รักผมเป็นทหารมาเก่า
ถึงจุดสุดยอดเลยทุกคน
ลูกน้องทุกคนชีวิตเขา พาเขาไปรบเขาตายแล้วใครรับผิดชอบผมด้วย
วันนี้
คิดอย่างนี้สิครับ
นี่
ผมถามว่าแล้วใครจะไป
สุดยอดเลย
ไม่มีทหารใครจะไป
ไฟก็มี
ไม่มีทหารเกณฑ์แล้วใครจะไปรบ
กลางคืนคงจะสวย
นะถ้าเอาคนมาแล้วถึงเวลาเอามีรบมีสงครามแล้วจ้างเข้ามาแล้วไปรบผมถามจะกล้าไปรบไหม
สุดยอดของ เอาธงมาจับสิ
เขาต้องมาฝึกมาหัดใช้เวลาในการใช้ชีวิตกับทหารเพื่อเขามีกำลังใจในการสู้รบถึงแม้ว่าจะรู้ว่าข้างหน้าตายเขาก็ไป
ธงให้จับสิเขา ธง
เพราะว่าอะไรเพราะเขาเชื่อมั่นในผู้บัญชาว่าไม่ทิ้งเขาครอบครัวได้รับการดูแลการเยียวยาภายหลังนี่คือหลักการของการเป็นผู้นำต้องนึกถึงชีวิตเขาทุกเรื่องยามปกติต้องดูแลเขามีบ้านอยู่มีน้ำมีสาธารณสุขโภคพื้นฐานในค่ายได้ให้เขาเพื่อจะเรียกเขามาใช้งานยี่สิบสี่ชั่วโมง นั่นคือทหาร ไม่งั้นมันไปไม่ได้หรอกครับทั้งหมดอะเรียกเมื่อ
สุดยอด